โปรตีนชงนะแบบคนเล่นฟิตเนสอ่ะที่กินเล่นกล้ามเงี้ย
อ๋อทานนี้ได้เหรอ
อ่า
ทานนี้ได้1สกู๊ป1สกู๊ป
ได้โปรตีน30 กรัม
30 กรัม
อืม
1สกู๊ปโปรตีน30 กรัมซึ่งเยอะเนาะ 1.5 สกู๊ปโปรตีน45 กรัม2 สกู๊ปได้โปรตีน
โอ้ยโปรตีนเยอะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะของเจ๊ปู
60 กรัม
โอ้ยโปรตีนดีอ่ะ
ทีเนี้ย เขาอะเป็นเจ้าที่ดังขนาดไป X กับชาตามือได้อะ
ไปกินใน
อันนี้ของคนไทยไหม
อืม
อันนี้ของคนไทยแล้วเขาขายดีแล้วเขาเป็นเบอร์
ดีนะ
เฟรชขึ้นมาเลย
หนึ่งของโปรตีนที่ทำจากพืชอ่ะ
ดีมากเพราะว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสมัยเนี้ยคนออกมาหัน
อืม มันเป็นแพลนหมดเลย
แค่
ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายมากขึ้น
ไป กี่โมง
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยคนที่เล่นฟิตเนสออกกำลังกายก็จะชอบกินเวย์ใช่ไหมเพื่อเสริมกล้ามเนื้อผมเองก็เคยกินแต่ว่ามันจะเป็นแบบของนอก
ถูก ของนอก
อันเนี้ยเพิ่งเคยเห็นว่ามีของแบรนด์ไทยด้วย
แล้วแพ็กเกจจิ้งเหมือน
เจ้าของเขาจบนอกมาคนนี้
กัด
อ่า
แล้วเขาไปเห็นผลิตภัณฑ์ที่ต่างประเทศมาแล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากทำผลิตภัณฑ์
อ่า
สร้างผลิตภัณฑ์ดีๆให้คนไทยและเป็นของคนไทยแล้วแพ็กเกจต่างๆอ่ะเขาเหมือนแบบจะเอาเป็นออกส่งออกด้วยซ้ำนึกออกป่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเป็นของคนไทย
อืม
แล้วเขาแบบเขาน่ารักมากเจ้าของคือตอนไปฟังครั้งแรกปุ๊บโดนเจ้าของตกเลย
ใช่ใช่
โดนตบไปกี่หมื่นคะ
ทำ
โดนตบไปกี่หมื่น
จะบอกว่า อันเนี้ยถ้าใครอยากชิมโปรตีนที่ทำจากพืชแล้วขายดีที่สุดคือตัวนี้เลย
ดีนะ
โอเค
มันเป็นรสชาไทยครับ
อร่อยมาก
โอเคเออ
ชง
มันเป็นโปรตีน
อร่อย
มีรสชาด้วย
รสชาไทย
อร่อย
เพราะว่ามัน X กับชาตามือ
อ่
ใช่
กระปุก
า
อ๋อไปเอาหลังบ้านมี
หนึ่ง เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องแกะใหม่อันนี้ก็ให้เนาะ
ใช่ค่ะ
เก็บไว้กินเหรอ
ไปเอาหลังบ้านก่อน
จะบอกว่าใครอ่ะ
พี่บุ๋มสั่งมาแล้ว
กินโปรตีนอยู่แล้วเนาะน่าจะเข้าใจแต่ว่าอันนี้เป็นโปรตีนจากพืชซึ่งขายดีที่สุดอยู่แล้วใช้กินเหมือนเวย์โปรตีนได้เลยที
อร่อย
อืม
เนี้ย
อ่า
1กระปุก800กรัมนะครับ
ใช่กดไลค์3
ครับ
ล้านเร็ว
800 กรัม
จะถึงแล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าใครจะกิน1สกู๊ป2สกู๊ปก็แล้วแต่โปรตีนที่เรากะนะว่าเราอยากกินกี่กรัม
อันนี้ก็ดี สังเกตนี้
อืม
แต่รสชาติดี
อันนี้คือลดน้ำหนักเลย
รสชาติดีแล้ว
มันช่วย
ทานครับ
ไม่มีแบรนด์อื่นนะที่ไป X กับ ชาตามือได้จริงๆชาตามือได้จริงๆ
ฝั่งเลยไหม
เพิ่งโดนตี
คือใครจะเอากดได้นะอันเนี้ย confirm ว่าคุณภาพเขาดีจริงๆของแพนเต้
อร่อย
เขามีคูปอง3,500ลดไปอีก200ด้วยนะคะอย่าลืมเก็บคูปองนะ
เขาขายดีอยู่แล้ว โปรตีนอ่ะ อันเนี้ย1,300อ่ะ 800 กรัมอ่ะ
ยกมาทั้งตะกร้า
เอาที่มันแกะยังไม่ได้แกะ
ถือว่า
ยังไม่แกะเลย
เหรอบ้านนี้
มาทั้งกระเช้าเลย
มาทั้งกระเช้าเลยให้เขารู้ว่าเรากินจริงอยู่
ดูดิ ดู
จะ
แล้ว
เนี่ยแกะไปแล้ว
บอกว่า โปรตีนอ่ะเขาถือว่าไม่แพงเลยนะ
อ่า
จริงๆคือโปรตีนพวกนี้โปรตีน shake อ่ะทุกคนรู้ว่าราคามันสูง
อ่ะ
สูง
กระปุกนึงอ่ะ
ครับ
มาก
ไงก็ต้องแกะแล้วแหละ
2,000 ได้ อันเนี้ย 1,300 800 กรัมมีคนถามว่าน้ำตาลเยอะไหมน้ำตาล2กรัมน้ำตาล 2กรัมเท่านั้น
อืม ขอดมได้ไหม
คือกลิ่นแบบ
ชาไทยเลย
อืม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 
เป็นชาตามมือเลย
แต่มี
กลิ่นชาตาม
อร่อย
กลิ่นโปรตีนด้วย
มือ
เอาน้ำเย็นดิ
นิดเดียว
อืม
น้ำเย็น
โอเคทีนี้อันเนี้ยคือ
มันเท่าไหร่นะสกู๊ปครึ่งหรือสกู๊ปนึงนะ
สกู๊ปหนึ่งโปรตีน30 กรัม กินสกู๊ปเดียวก็ได้
หนึ่งสกู๊ป
จะบอกว่าทุกคนเข้าใจเนาะว่าเวย์โปรตีนที่กินเพื่ออะไรก็ไม่ต้องอธิบายเพิ่ม
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเขามีโปรตีนอีกสูตรหนึ่ง
พี่อธิบายเยอะค่ะ
พี่ปูพยายามจะสกิด อันนี้
เสียวค่ะเสียว
ตามชื่อเลยครับ เป็นโปรตีนเหมือนกันแต่ช่วยเรื่องตามชื่อเลย
ใช่อันนี้พูดไม่ได้ค่ะ
ตัวเนี้ยไม่มีน้ำตาลค่ะ
อันนี้หนูกิน
พี่พีท
รสนี้
ลีนฟาส
ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลค่ะไม่มีกลูโคส
เหงื่อแตก
อันนี้
น้องบุ๋มบอกว่าพัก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 เลยค่ะ
เหงื่อแตก
ไม่มีแลคโตสไม่มีน้ำตาล
อันนี้รสชาติอะไรครับ
นี้รสผลไม้แต่ว่าข้างในมีหลายรส
มีหลายรสเลยเนี่ยค่ะในซอง ใช่เนี่
เนี่ยค่ะ
อัน
ยตามนี้เลย
เดี๋ยวนะมัน
อ๋อพอแกะเข้ามาจะเป็นซองซอง
มันขายเป็นแพ็คเลยใช
ใช่ได้อีกกี่รสชาติคะ
่ รวม
มี
5 รส
มันจะเป็น
มันเป็นรวมเหรอปูมันเป็น
ช็อกโกแลต
อ่ะ
รวมเหรอ
ใช่ค่ะก็คือ
มีรสอะไรบ้าง
อืม
ซื้อกล่องหนึ่งมันจะรวมหลายรสชาติเลย
ช็อกโกแลตนะฮะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะน้องน้องน้องกั่
อ่าใช
น่ากินมาก
ดมีเท่านี้ค่ะ
อุ้ยแล้วอันนี้รสอะไรสตรอเบอรี่
บลูเบอร์รี่
กี่อัน
ห้าค่ะเนี่ยในนี้จะมี
มีอยู่5 ซองนะคะตัวเนี้ย
กาแฟ
เขาจะรวมให้เลย
เนี่ยละลายหมดแล้ว
อืม
ตรงก้นมี
Tropical Blend นะครับน่าจะเป็นแบบผลไม้นะครับ
เนี่ยเห็น ผลไม้ tropical ถูก
ตัวนี้ไม่มีแลคโตสไม่มีน้ำตาล
เมลอน
อุ้ยรสนี้น่าลองอ่ะ
นะคะเป็นโปรตีนพืช
เนาะ
เม
นะคะ
สีมัน
ลอนอิสเม
ตอนเช้าอ่ะ
วีแกนทานได้นะคะ
ตอนเช้าถ้าไม่ได้กินอะไรอ่ะก็เอามาชงกิน
เนี่ยได้โปรตีนไปเต็ม
อันนี้มันก็แทนเนื้อสัตว์เลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามาจากพืชใช่
ใช่
ใช
ไหม
ใช่
่
จะ
อุ้ยอย่างนี้ก็ไอ้นี่สิเวลาเราลดออกกำลังกาย
เอาไหม แม่
แม่ ค่ะ
Love TikTok love TikTok
แม่ รัก TikTok รัก TikTok
มันไม่ได้มีอะไร
ใช
เวลาที่รถยนต์มันขับออกไป
่
โอเค
อ่ะ
ใช่ออกไป
รถยนต์
พอหยุด
ใช่
เดี๋ยวนะ
เอาไป
พี่
อ่ะลองชิมเอาน้ำแข็งไหมมีน้ำแข็งไหม
ใครจะชิม
เดี๋ยวนะมีพี่ XXS พิมพ์ถูกแล้วครับสูตร Lean Fast คือช่วยเรื่องนี้
อ่
ใค
ถูกต้อง
า
รจะชิมชิมไหมกินไหม
คือมันพูดอะไรเยอะไม่ได้นะ
อ่านกันค่ะอ่านกัน
มันพูดอะไรเยอะไม่ได้แต่ว่ามันเป็น
ทุกคนอ่านในรายละเอียด
เดี๋ยวรี
โปรตีนเหมือนกันแต่ว่ามัน
ลีนฟ้าก็พูดไม่ได้
คนละอัน
คนละเรื่องกัน
ฟ้าก็พูดไม่ได้ลีนอ่ะ
อ้าวเหรอ
อั
อันนี้เป็นโปรตีนเฉย
นนึงอ่ะไว้เรื่องเสริมกล้ามเนื้อเนาะกิน
อย่าพูดเลย
อ่า
แบบได้โปรตีนแบบฟิตเนสอีกอันนึงก็คือเรื่องตามชื่อเลย
เออ
ตามชื่อครับ
อืม
ใครกิน
กินกินกินแล้วก็แบบ
แล้วไม่แล้วพี่ปูจะบอ
ไม่กินหรอ
ได้มากินได้
กว่าแพ็คแบบเนี้ยคือหนึ่งกล่องอ่ะเราจะได้กินทุกรสเลย
บุ๋มกินอีกไม่ได้แล้วตอน
เนี่ยเราจะได้ชิมทุกรสเลยนะคะพี่ปูว่ากล่องแบบเนี้ยดูตอบโจทย์อะค่ะได้ชิมทุก
ของเขา
ใช
รสเลย
คุณภาพมากนะครับจริงๆอันนี้
่
confirm ว่าคุณภาพมาก
คือไม่มีน้ำตาลแล้วอยู่ท้องอิ่ม
ผัวละเอียดอยู่ไหน
ไง
ใครผัวละเอียดไป
เติมโปรตีนอีกแล้วเหรอ
แม่ ไม่เท่าเอียด
ไม่แล้วจะบอกทุกคนว่า
ตัวยะเอียด
โปรตีนเขาอะกลายเป็น
อร่อยเนาะ
ชงปุ๊บเป็นสีเหมือนชาไทย
ใช่ก็คือ
เพราะว่ามันเป็นรสชาไทย
คือรสชาติเหมือนชาตามือด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยหน้าตา
อ่ะเหมือนไหมพี่พีท
เขาบอกให้ดูเป็ด
ระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวาย
เป็ดตื่น
เป็ด
เขาน่ารักอะใส่อะไรเขาก็ไม่ว่า
อุ๊ย
แล้วนั่งอยู่กับที่ไม่ขยับ
แต่วันนี้ตัวผงผักลดราคาเยอะมากเลยนะ
ใช่เดี๋ยวจะขาย
ผงผัก
ปกติไม่เดินไม่อะไรเลยนะ
ให้ต่อ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวจะไล่ให้
นั่งเฉย
แมวไม่ค่อยเดินอยู่แล้ว
ฟังนะ คือตัวเนี้ย
ๆจริงวะเนี่ย
แต่มัน
พูดไปแล้วเนาะทุกคนเข้าใจว่าเอาไว้ทำอะไรเนาะเป็นโปรตีนปกติ1สกู๊ป30
เดินได้นะ
กรัม
ที่เอ็กกับชาตามือนะคะ
แม่ไม่รู้อะไร
ที่เอกชาตามมือแล้วก็สีเป็นชาไทยเลย
เป็นชาไทย
อันนี้เป็นโปรตีนเหมือนกันแต่
เป็นเซรั่มเอ้ยเป็นเซเลบ
ช่วยคนละเรื่องกัน
ปู
มาช่วยเรื่องนี้แทน
ใช่เป็นเซรั่ม
เซเลบ
เขาเป็นอิน
เขาเป็นแมวเซเลบ
อันเนี้ย 1 กล่อง
เขาบอกว่าอย่าไปอยู่ใกล้มันนะเขาเป็นแมวเซเลบ
1 กล่อง 590มีตอนนี้เหลือ421ด้วยเขา
สวย
421ได้5 ซอง
421เขาแฟดให้นะแต่ก็ตอนแรกมัน
เชิดหน้า
590นะ
หลีตาด้วย
ตกซองละ 80 เองอ่ะ
พี่คะเพื่อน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 ทวงแล้วบอกว่า
3M แล้วครับ
ดูเชิด พี่พีดูเชิดคอเดี๋ยวให้จบ
ตกซองละ70 กว่าบาท
เดี๋ยวขอไล่ให้ฟังก่อนทีเนี้ยอันเนี้ยช่วยเรื่องนี้เนาะตามชื่อ
สินค้านี้ก่อนนะ
อืม
กดได้ราคาดีมาก421ได้5ซอง
อืม
คือกินได้5ซองกินได้5วันอ่ะ คือเขาของเขาคุณภาพเนาะ
ครับผม
อย่างที่บอกครับแต่ว่าโปรตีนแบบเนี้ย
ปักหมุดตัวนี้ให้หน่อยค่ะ
ที่ไหนก็ไม่มีหมายถึงว่ามันไม่ใช่แบบ100 200อ่ะ
มันราคาค่อนข้างสูง
กระปุกแบบเนี้ยมันเป็นพันอยู่แล้วปกติ
แล้วเขาเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะพี่พีท
เขาเป็นออร์แกนิก 100%
ใช่
ปลูกใหญ่นะ
วีแกนก็ทานได้นะคะตัวเนี้ย
800 กรัม 1,300ไม่แพงนะเพราะว่าปกติเวย์โปรตีนก็กระปุกละ
เยอะเยอะนะ อืม
2-3 พันอยู่แล้ว
คิดว่าเรา ซื้อ อะไรนะพืชอะ
ใช่ plant based
plant-based
ใช่ก็คือจริงๆอ่ะเขาอ่ะอยากจะทำให้คือสินค้าเขาติดตลาดแล้วล่ะตอนเนี้ย
อันนี้คือรางวัลใช่ไหม อ่านดิตามองไม่เห็นหรอ
ในกลุ่มโปรตีนชงอ่ะเขาก็อยู่ top เหมือนกันคือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาอ่ะ ทำให้ product เขา
คนดูบอก3 ล้านแล้วค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเปิดให้
เดี๋ยวสินค้านี้จบก่อนนะ
ขอพูดให้จบก่อน
ขายอันนี้จบปุ๊บเดี๋ยวเราเปิดเลย
ทีเนี้ยใครจะซื้อได้เนาะก็คือ
อันเนี้ยมันบอกว่า
อย่างที่บอกเขาบอกว่าถ้าเขาทำสำเร็จอ่ะในอนาคตอ่ะสัตว์จะถูกฆ่าน้อยลงอะไรอย่างนี้
ใช่
อีกอันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ขายดีสุด
ขายดี มากๆฮอตฮิต
แล้วอันนี้แนะนำให้ซื้อเลย
ราคาดีมากค่ะวันนี้
กระดาษอยู่ไหนวะ
วันนี้ราคาดีมากมันคือผักที่เป็นผงครับ
เฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กินผัก
มัน สำหรับคนที่ไม่กินผัก
ใช่
หนึ่งช้อนเท่ากับผักสลัด3จาน
จริง
ว้
อุ้ย
ๆจริงๆ
าว
ดี
เป็นผักออร์แกนิก40ชนิดอยู่ในกล่องเดียว
แล้วมันทานง่ายไหม
ง่ายมาก
มันทานง่าย
หนู
ชงกับ
มาก
ชิมแล้วอร่อย
น้ำเหมือนกันเหรอ
นี่ไง
ใช่ชงกับน้ำได้เลย
นี่ไง
เอาแก้ว
อยากชิมเลย
คือน้ำตาลแค่ 1กรัมแล้วคือ
นี่แก้วก็ได้
แก้วปะ
อย่างนี้เขาว่าเป็น superfood เนาะ
น้ำหมดยังนู่นนั้น
นี่ผมลองเลย
จะบอกว่าใน1กระปุกเนี้ยใน1กระปุกเนี้ยเขาใช้ผัก2กิโลมาทำนะครับ
โอ้โ
พี่
ผัก
ห
พีท
2กิโลมาทำวันหนึ่งกิน1ช้อนมันมีช้อนตวงข้างในให้กินแค่1ช้อน
ไหนลองเลยหนึ่งช้อน
จะได้ไฟเบอร์เท่ากับ
ปกติพี่
สลัด 3ชาม
ผัก
โอ้ my god
นี่ช้อนนี่ข้างในเป็นงี้
มันเหม็นเขียวไหมคะพี่พีท
ไม่เหม็นมันกินง่ายอันนี้มันกินง่ายอร่อยด้วย
อร่อย กินง่ายมากนะคะ
ราคาอุ้ย
รอบที่แล้วฟ้าก็ซื้อผงผักไปค่ะ
เห็นราคาแบบราคาดีนะเนี่ย
ใช
ราคา
จริงเป่ล่า
ว่า
คือ
ราคา790วันนี้เหลือแค่400กว่าบาท
วันนี้เหลือ 445 บาทเอง
ลด 50 445ลดประมาณเกือบ 50% เนาะ
ใช่ ได้
ใช่
นี่
คูปอง
จะบอกทุกคนว่าตาสัญลักษณ์เนี่ยเขาได้มายากมากนะ
ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยกระปุกหนึ่งกินได้30วันได้30ช้อนนะ หนึ่งกระปุกเนี่ย
ชงช้อนเดียวนี่พอไหม
เท่ากับผักใบเขียว2 กิโล2 กิโลเต็มๆแล้วก็1ช้อนที่กินทุกวันเนี่ยเท่ากับกินสลัดผัก3ชามนะครับ ของเขาคุณภาพมากจริงๆอันนี้แพนเต้ยอมรับเลยหลังจากที่ไปเห็นมาไปคุยกับเจ้าของมานะ ใครไม่ชอบกินผักใบเขียวกินอันนี้
เยอะนะผมว่าหลายๆคนก็
เยอะ ได้30วันอะ
หรือแบบ
น้ำน้อยไปปะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับที่รู้สึกว่าแบบ
อ่ะแล้วนี่กาแฟใครอ่ะ
ลูกไม่อยากบังคับลูกให้กินผักแล้วอ่ะเพราะว่าเขากินยาก
ของกัดไม่เคยกินกาแฟมาก่อนในชีวิต
ใช่
แต่อร่อยนะหอมมันมีกลิ่นหอมแบบว่าหอมหอม
จะบอกว่านี่นะ
คุณจะกินทิ้งกินกว้างไม่ได้นะคะ
0% นะ
นี่เดี๋ยวผมกินหมด
sugar 0เนาะแล้วก็
คืนด้วย
ราคาปกติอ่ะเข้าใจว่าปกติอ่ะที่เขาทำโปรอ่ะคือ 590 เนี่ยเขาเอามาให้อ่ะเป็นโปร
หวานที่ปลายลิ้น
flash sale เนาะ413 บาทกินได้30วันซึ่งราคาดีมากครับตกวันละ10กว่าบาท
หลายๆคนมีปัญหาเรื่อง
ไม่กินผัก
ไม่กินผักแล้วก็อยากจะแบบเติม ให้ร่างกายเราเนี่ยได้มีแบบว่าไฟเบอร์เนาะ
ถูกก็อันนี้แหละเหมาะมากก็คือ อะไรพี่ปูทำทุกอย่าง
ไม่ได้เลย
ปูน่ากลัวมาก
คือมันแบรนด์นี้มันพูดยากมากเลย
เย้
พูดอะไรเยอะไม่ได้
เตือนกันไว้ก่อน
อย่างนี้จะบอกว่าตัวผักใบเขียวเขาเนี่ย
อ่ะให้กัดกินกัดก็ไม่กินผัก
อ่า
กัดไม่กินผักเหรอ
จริงเหรอกิน
เป็นไงบ้าง
ผมมากินผักแต่ว่าผมอยากลองชิมแบบว่าถ้าเป็นคนที่เขาไม่กินผักเนี่ยเขากินแล้วมันจะรู้สึกอะไรไหม
อ๋อ
ใครอ่ะ
เป็นเขียวไหม
มันกินง่ายมันไม่เหม็น
ใครไม่กินผักที่เนี่ย
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋ม
เอาไปเลยเอ่ย
ฟางไงฟาง
ฟังกินค่ะฟังซื้อไปด้วยค่ะฟังซื้อกระปุกที่พี่พีท
อ่า
แต่ฟางไม่มีทางกินผักสลัดสามชามต่อวัน
กดเลยค่ะ
ฟัง
แน่นอน
ใช่
ชอบ
ก็เลยกิน plant-based แทน
อ่ะ
ใช่
ถึงเราเป็นคนกินผักอยู่แล้วเราก็
เฮ้ยเอาให้ดูว่าถ้ามันขมมันคงไม่กินหมดแก้ว
มันไม่ขมเลยแล้วมันไม่เหม็นด้วย
มัน feel ชาเขียวอะค่ะ
อร่อยอร่อย
เป็นแบบ
ไม่มีรสชาติของความขมแล้วก็
อืม
คล้ายๆ
กินง่ายมากมีความสดชื่น
คล้ายๆชาเขียวไหม
ไม่
คล้ายๆไหม
เหมือนชาเขียวด้วยนะ
ไม่มันมีกลิ่นพวกแบบไอ้พวกผักของเขาอยู่แล้วไอ้แม่เนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
เออ
ผักออร์แกนิก
เนี่ย มันมีเบอร์รี่มันจะมีปลายกลิ่นเบอร์รี่หน่อยๆอย่างนี้
ใช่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  มันจะมีกลิ่นแบบ
อืม
เปรี้ยวๆอ่ะแบบกินง่ายอ่ะคือถ้าใครไม่ชอบแบบรสชาติของผักอ่ะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าอันนี้มันมีรสชาติของความเป็นผลไม้มากกว่า
เออนิดนึง อยากให้มีสูตรไม่มีเบอร์รี่ทำได้ไหม
แล้วมันช่วยเรื่อง
นี่กลายเป็นอันนี้เสพติดผักนะครับ
แบบอยากได้แต่แบบผักเลยอะ
อือด้วยนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วยค่ะช่วยเรื่องอือด้วย
เศร้าเกิน
คือเดี๋ยวนะคนคือไฟเบอร์อะ
ก็ไม่กินเบอร์รี่เข้าใจปะ
จริงเหรอไม่ชอบเปรี้ยว
จำเป็นกับระบบ ย่อยอาหารมากนะครับในลำไส้
ไม่กินเบอร์รี่แต่ว่าแบบ ชอบ
อือไม่ได้เหรอ
เนาะ จริงๆแล้วก็เขามี2สูตรนะสูตรผักใบเขียวเลยกับสูตรที่เป็นผลไม้
อ้าวมันจะไม่ 3 ล้านนี่
ซึ่งผลไม้เนี่ยจะ
สามแล้ว
3แล้ว
เนี่ย
สามแล้ว
ผลไม้เนี่ยจะช่วยเรื่องลำไส้นะครับแล้วแต่เลือก
ดีเลยแล้วอันนู้นสามแล้ว
เอาเหรอ
แต่ราคาวันนี้ดีมาก1กระปุกกินได้30วันนะ400กว่าบาทไม่แพงเลย
ถ้ากินทุกวันใช่ไหมคะก็คือ30วัน
ใช่ต้องกินทุกวันมันตักได้30สกู๊ป
คนที่ไม่ทานผักนะคะต้องเอาตัวนี้ไปเลย
อืม
อร่อยไหม
แนะนำมากๆ
จริง
ใช่ไหมมันกินง่าย
มันกินง่ายมากมันเหมือนกินน้ำผลไม้อะ
คือ มันได้คุณประโยชน์จากผักเลยอะ
เหมือน ดื่มน้ำผลไม้แต่คุณได้ คุณค่าของ
กินก่อนนอนเหรอคะ
เหมือนกินผักสลัด3 จาน
ใช่
มันดีมาก
กินก่อนนอนเห
ดีมาก
นะครับ
รอคะ
จริงจริงๆกินก่อนนอนก็ได้ครับตื่นขึ้นมาจะได้ เข้าห้องน้ำ
อ่า
เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
ดีอ่ะ
ก็ได้
อยากบอกว่าจริงๆเขาใช้ผักจริงๆทำนะจริงๆครับ2 กิโลทำเป็นกระปุกนี้
พี่พีชแต่หนูชอบรสนี้รสนี้อร่อยมาก
2 กิโล
อันเนี้ยมันเป็นช่วย
ผลไม้
ผลไม้เลยป่ะอันนี้
คนละเรื่องกันอันเนี้ยเป็นผลไม้
ใช่อร่อยมาก
คือมีส่วนประกอบของผลไม้5 ชนิด
พี่ปูชอบอันนี้
ก็ช่วยคนละเรื่องกันไฟเบอร์น้อยกว่าหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยช่วยเรื่องระบบ digest เนาะ
ไปอ่านดูนะคะ
เหมือนแบบ
ไปอ่านดูเองพูดไม่ได้เยอะค่ะ
เอออยากพูดเยอะวันนี้แต่พูดไม่ได้เยอะ
พูดเยอะไม่ได้ มันมี psyllium husk อะค่ะพี่พีท
คะแนนคุณแก้มบุ๋มปริ่มปริ่มมากแล้วค่ะปริ่ม
มันมี psyllium husk
มันมี psyllium husk
ใช่
อ๋อก็อย่างที่บอกว่า
ประมาณนั้น
แนะนำนะตัวนี้เชียร์ตัวนี้จริงๆเพราะว่าทุกวันนี้กินอยู่
จริงๆนะ เป็นห่วงนะหลายๆคนน่ะที่เขาแบบทานผักไม่ได้อ่ะ แบบ ทุกคนที่ไม่กินผักอ่ะเขาก็จะไม่กินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ถูก
จนตอนโตจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วร่างกายอ่ะมันจะไม่ไหวแล้วไงพอเวลาผ่านไปนานๆใช่มันต้องหาตัว
นั่นก็ต้องหาตัวช่วยเนาะ